ครับขออนุโมทนาบุญกับคณะศรัทธาญาติธรรม
เป็นที่ตั้งแห่ง วงเล็บโผฏฐัพพะ
เอฟ ซี คุณจารี
เป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส
และคณะ ซึ่งเป็น เอฟ ซีของช่องหลวงปู่
วงเล็บโผฏฐัพพะ เป็นที่ตั้งแห่งอุเบก
วันนี้ได้มาเยี่ยมน้องๆแมวที่วัดโป่งชัยมาถึงที่เลย และได้นำอาหารน้องๆแมวมาให้น้องๆแมวด้วยก็ขออนุโมทนาบุญ
บุคคลนึกธรรมารมณ์ย่อมมี
ขออนุโมทนาสาธุ
ย่อมวงเล็บธรรมารมณ์
ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้อยู่ดีมีสุขปราศจากทุกโศกโรคภัย
เป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส วงเล็บธรรมารมณ์
คิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ
เป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส วงเล็บธรรมารมณ์ เป็นที่ตั้งแห่งอุเบก
อภิวาทนาสีลิสสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังพะล
นี้เป็นกำวงเล็บโสมนัส วงเล็บโทมนัส วงเล็บอุเบกัขา
งสาธุสาธุสาธ
ท่านผู้ใดุกล่าวดังนี้ว่า
ครับผมครับขอบคุณครับ
หัวใจ
สาธุ
ตับ พังผืด ไต
โอกาสจะมาใหม่
ปอด
จ้า
ไส้ เป็นปฐวีธาตุทั้งนั้น จึงเห็นปฐวีธาตุนั้น ด้วยกำลังธาตุตามความเป็นธาตุนั้น คือปรทิสะ ก็อาโปธาตุเป็นไฉน คือ อาโปธาตุภายในก็มี
จ้าสาธุสาธุ
ภายนอกก็มี ก็อาโปธาตุภายในเป็นไฉนภายนอกนี้แล
ชานม
เป็นอาโปธาตุทั้งนั้น
ชานม
จึงเห็นอาโปธาตุนั้น
ชาไข่มุก
ด้วยกำลังธาตุตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า
ชาไข่มุก
นั่นไม่ใช่ของเรา
ชามะนาว
ของเราแล้ว จะเบื่อหน่ายอาโป
แม่เนื้อลาย
และจะให้จิตคลายกำหนัดอาโปธาตุ
แม่เนื้อลาย ใครมาอีกใครมาอีก อ่าข้าวเจ้าข้าวเจ้า
ก็ปรทิสะ ก็เตโชธาตุเป็นไฉน
ข้าวเจ้ามากับ พี่โชคด
คือี เตโชธาตุภายในก็มี
แม่เนื้อ อ่อนแม่เนื้ออ่อน
ภายนอกก็มี
พี่โชคดีแม่เนื้ออ่อน
ก็เตโชธาตุภายในเป็นไฉน ได้แก่ อาศัยตน
ขอบคุณ เอฟ ซีนะนี่
คือ
เอฟ ซี เอาอาหารมาถวายอาหารมาให้บริจาคให้
ธาตุที่เป็นเครื่องรำคาญให้อบอุ่น
ถวายหลวงปู่แล้ว
เป็นเหตุให้ทรุดโทรม
หลวงปู่จะได้เอามาให้น้องๆแมวกินกันนะคะ
นำไปให้กระวนกระวาย และธาตุที่เป็นเหตุให้ของที่กิน
นี่ต้องขออนุโมทนาขอบคุณคุณโยมจารีเนาะ
ที่ดื่ม
จากญี่ปุ่น
ที่ใช้
วันนี้เดินทางจากญี่ปุ่นมาพักอยู่เชียงใหม่
ที่ลิ้มแล้ว ถึงความย่อยไปด้วยดี
แล้วก็จากเชียงใหม่มาหาน้องๆแมวที่
หรือแม้
พุทธสถานวัดโป่งชัย
สิ่งอื่นไม่น่าใช้ไฟแรง
ตำบลวัดสาอำเภอเจ้าหงจังหวัดลำปางซึ่งเป็นแฟน
ที่อบอุ่น
แฟนคลับเป็น เอฟ ซีของช่องไว้โชคแคทคุณแพทคุณปอน
ถึงความเร่าร้อน กำหนดได้
ที่ได้เป็น
มีในตน
ผู้สนับสนุนในการทำ
อาศัยตน นี้ว่า
ทำหมันน้องๆแมวครั้งที่ผ่านมา
เตโชธาตุภายใน
แล้วก็ ครั้งต่อไปด้วยก็ขออนุโมทนาสาธุ
ก็เตโชธาตุทั้งภายในและภายนอก
ขอบุญกุศลนี้จงเป็นพลปัจจัย
เป็นเตโชธาตุ
หนุนนำค้ำชูให้ ทุกคนทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ
จึงเห็นเตโชธาตุนั้น
มีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ด้วยกำลังธาตุ ตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา
ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุสาธ
ไม่ใช่อัต ไม่ใช่อัตตาของเรา
ุ
ฝันเห็นแล้วจะเบื่อหน่ายเตโชธาตุ และจะให้จิตคลายกำหนัดเตโชธาตุได้ ดูกราภิกษุ ก็วาโยธาตุเป็นไฉน คือ วาโยธาตุภายในก็มี ภายนอกก็มี